ครับก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสะกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นั้นจะเป็นการนำเสนอเทคนิคคณิตศาสตร์ต้องห้ามพลาดในระดับชั้นม .หก นั่นเอง สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการหาลิมิตครับซึ่งเป็น หน่วยหน่วยย่อยนะครับซึ่งเป็นเนื้อหาย่อยของการเรียนในเรื่องของแคลคูลัสนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากกันนะครับสำหรับในข้อแรกนะครับจะเป็นการหาลิมิตของ x ยกกำลังสองลบ x ลบสองส่วนด้วย x ยกกำลังสองบวกสี่ x บวกสามนะครับเมื่อ x นั้นเข้าใกล้ลบหนึ่งนั่นเองวิธีการปกติอันดับแรกนะครับที่เด็กๆทุกคนควรจะต้องรู้นั่นก็คือ step แรกคือการนำเอา x นะครับที่เป็นลบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะข้อนี้นั้นมีการลู่เข้าที่ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นวิธีการอันดับแรกอย่างง่ายของการเรียนเรื่องลิมิตก็คือลองนำเอาลบหนึ่งไปแทนค่าใน ฟังก์ชันพหุนามทั้งสองตัวบริเวณนี้นะครับซึ่งเมื่อเราแทนค่าแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับอ่านะครับจะเห็นว่า step ที่หนึ่งครับเราจะแทนค่าไปปกติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราลองแทนค่าปกติเราจะพบว่า x ยกกำลังสองตัวนี้นะครับเราก็จะแทนด้วยลบหนึ่งเข้าไปก็จะกลายเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองลบกับ x ตัวนี้ก็คือแทนด้วยลบลบหนึ่งนั่นเองนะครับจากนั้นบริเวณตัวข้างล่าง x กำลังสองก็แทนลงไป นะครับตรง x ตรงนี้ก็แทนด้วยลบหนึ่งลงไปก็จะพบว่าคำตอบของเรานั้นจะอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์นั่นเองจะสังเกตเห็นว่านะครับถ้าลิมิตถ้าเราแทนค่าแล้วจะอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์นั้นให้เราตีต่างไว้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำนั้นยังไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องหรือยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องของการหาลิมิตในข้อนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยเทคนิคหรือวิธีการที่จะต้องมีลักษณะของการทำที่ ดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามานำเสนอเทคนิควิธีที่หนึ่งถ้าเจอแบบศูนย์ ศูนย์ ศูนย์วิธีนี้เราจะอาศัยการแยกตัวประกอบดังต่อไปนี้นั่นเองครับอ่านะครับก็จะออกมาให้อยู่ในรูปแบบนี้นั่นก็คือเราจะอาศัยการแยกตัวประกอบนั่นเองสังเกตตัวปลายไหมครับ โอเคนะครับแยกตัวประกอบ วิธีการนะครับเราก็จะต้องมองให้พหุนามที่อยู่บริเวณตัวเศษ นะครับแล้วก็ตัวส่วนตัวนี้ เป็นพหุนามที่แยกกันแล้วก็เราสามารถที่จะมองว่าอยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบได้ซึ่งก็จะแยกได้ในลักษณะนี้นั่นเองนะครับดังนั้นวิธีการของเราก็คือเมื่อแยกตัวประกอบเสร็จแล้วเราก็มาเช็คว่ามีตัวประกอบใดนะครับที่มีลักษณะหน้าตาที่เหมือนกันของในวงเล็บทั้งข้างบนและข้างล่างก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับตรงนี้ x บวกหนึ่งมีอยู่ทั้งสอง นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะทำการตัดทอนกันได้อึอะนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในที่นี้นะครับ ก็จะเหลือแค่อะไรครับ การนำเอาลิมิตของสิ่งที่เราเห็นก็คือเหลือแค่ x ลบสอง มาหามาส่วนด้วย x บวกสาม ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเขียน x เมื่อลู่เข้าลบหนึ่งนั่นเอง วิธีการต่อไปก็คือการแทนค่าลบหนึ่งในตัวแปร x นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียนของเราก็จะนำเอาลิมิตนั้นออกไป แล้วก็จะเป็นการแทนค่าลบหนึ่งลงไปที่บริเวณตัวแปร x นะครับ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งลบด้วยสอง แล้วก็ข้างล่างแทน x ด้วยลบหนึ่งลงไป แล้วก็บวกสามในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบหนึ่งลบสองก็จะได้เป็นลบสาม จากนั้นด้านล่างลบหนึ่งบวกด้วยสามก็จะมีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบลบสามส่วนสองนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะครับ เขาให้หาลิมิตของ x ยกกำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนด้วย x บวกห้าเมื่อ x นั้นเข้าใกล้ลบห้านะครับ วิธีการสเต็ปแรกยังเหมือนเดิมครับ เราจะลองแทนค่าปกติกันดูก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่านะครับ จะพบว่าเมื่อเราแทนค่าปกติลองดูนะครับ เราก็จะแทนเอาลบห้าตัวนี้ครับ ไปแทนในตัวแปร x ทั้งสองบริเวณ ก็จะได้ออกมาเป็นลบห้ายกกำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนด้วยลบห้าบวกกับห้า ซึ่งจะพบคำตอบว่าคำตอบของเรานั้นจะอยู่ในรูปของศูนย์ส่วนศูนย์นั่นเอง โอ้แม่เจ้า แสดงว่าสิ่งที่เราเขียนนั้นยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องหาวิธีการอื่นเพื่อที่จะนำมาแก้ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการแยกตัวประกอบนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะแยกตัวประกอบได้ยังไงครับอ่าสำหรับสเต็ปที่สองนะครับ นั่นก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเอง การแยกตัวประกอบในข้อนี้นะครับ อันดับแรกให้เรามองที่บริเวณตัวเลข ยี่สิบห้า ตรงนี้ เราสามารถที่จะมองให้อยู่ในรูปของ ห้า ยกกำลังสองได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรามาสังเกตดีๆ เราจะพบว่า x ยกกำลังสองก็คือตัวหน้าที่ยกกำลังสองอยู่ แล้วเราจะมองให้ ห้า ยกกำลังสองตัวนี้ มองให้ ห้า คือตัวหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ บริเวณที่แรงเงานั้นจะเข้ากับสเต็ปของสูตรสูตรหนึ่งนั่นก็คืออ่านั่นก็คือสูตรผลต่างกำลังสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรผลต่างของกำลังสองนั่นก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราจะแยกออกมาได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาในโจทย์ของเราในข้อนี้นะครับ ก็จะพบว่าตัวหน้าของเราก็คือตัว x นั่นเอง แล้วก็ตัวหลังก็คือตัวเลขห้านั่นเอง ถ้าเรานำมาพิจารณาแล้วแยกตัวประกอบตามนี้นะครับ เราก็จะสามารถเขียนออกมาในรูปของลิมิตที่เป็นลักษณะของการแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับ ลิมิตของ x ลบกำลังสองลบห้ายกกำลังสองก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าลบหลังนั่นก็คือหน้าก็คือ x ลบห้าหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้ x บวกห้าไว้บริเวณด้านนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้างล่างยังเป็นตัวส่วนด้วยอะไรครับ x บวกห้าซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณที่เป็น x บวกห้านั้นมีอยู่ทั้งบริเวณบนตัวบนและตัวล่างตรงนี้เราสามารถที่จะทำการตัดทอนอึอะกันให้เรียบร้อยนะครับเมื่อตัดทอนให้เรียบร้อยเราจะพบว่าคำตอบของเราเราก็จะเหลือแค่ลิมิตของ x ลบห้าเมื่อ x นั้นเข้าใกล้เลขลบห้านั่นเอง เราก็จะทำการแทนค่าครับโดยการนำลิมิตออกแล้วนำเอาลบห้าไปแทนที่บริเวณตัวแปร x ได้เลยก็จะกลายเป็นลบห้าก็จะลบกับห้าตัวบริเวณด้านหลังตัวนี้นะครับคำตอบของเราลบห้าลบห้าก็จะตอบลบสิบนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเป็นโจทย์ข้อที่สามนะครับซึ่งเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายเนาะเพื่อไม่อยากให้คลิปนั้นนานเกินไปยังไงก็ขอฝากติดตามเทคนิคดีๆนะครับจากคณิตสกิดต่อมไว้ใน อี พี ต่อๆไปด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สามกันเลยครับข้อนี้ลิมิตของ square root x ยกกำลังสามลบแปดหารด้วย x ยกกำลังสองลบสี่เมื่อ x นั้นเข้าใกล้เลขสองจะมีค่าเท่ากับเท่าใดสเต็ปแรกอันดับแรกนะครับวิธีการเช็คก็ยังเหมือนเดิมนั่นก็คือการแทนค่าเลขสองที่เป็นบริเวณที่ x นั้นเข้าใกล้ตรงนี้นะครับลงไปที่ x ได้เลย เดี๋ยวเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยครับอ่าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสเต็ปที่หนึ่งก็คือการแทนค่าปกติซึ่งเมื่อเราแทนค่าปกติการแทนค่า x เป็นเลขสองลงไปที่บริเวณตัวแปร x เราก็จะพบว่าคำตอบของเรานั้นจะอยู่ในรูปอะไรครับศูนย์ส่วนศูนย์อีกแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องอาศัยการพิจารณาแบบอื่นซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะนอกจากการแยกตัวประกอบนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับอ่าก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับก็จะพบว่าบริเวณนี้ครับเราจะเห็นว่ามันมีเครื่องหมาย square root ที่คร่อมอยู่ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับตรงนี้นั้นเราจะอาศัยทฤษฎีบททางลิมิตนะครับเข้ามาช่วยแก้ปัญหานั่นก็คือพูดเป็นลักษณะภาษาสั้นๆง่ายๆนั่นก็คือลิมิตของ square root นะครับจะเท่ากับ square root ของลิมิตนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนเอาเครื่องหมาย square root ที่อยู่ตรงพหุนามตรงข้างหลังลิมิตนั้นมาเป็นลักษณะของการหา square root ทั้งหมดของลิมิตซึ่งจะมีค่าเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือการมองว่าเอ๊ะแล้วตรงเนี้ยบริเวณนี้นะครับเราจะสามารถแยกตัวประกอบแล้วทำการตัดทอนเพื่อแทนค่าสองลงไปได้เลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิธีการของข้อนี้เราจะเห็นว่ามีความซับซ้อนจากข้อที่สองขึ้นมาเล็กน้อยครับนั่นก็คือจะสังเกตเห็นว่าบริเวณเลขแปดถ้าเรามองดีๆเราจะสามารถมองให้อยู่ในรูปของสองยกกำลังสามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบริเวณตัวบนก็จะพบว่าเป็นลักษณะของ x ยกกำลังสามแล้วก็ลบกับสองยกกำลังสามซึ่งตรงนี้จะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสามเดี๋ยวเราไปดูสูตรพร้อมๆกันเลยครับอ่านะครับสำหรับสูตรของผลต่างกำลังสามนะครับก็จะออกมาในรูปของหน้ากำลังสามลบ หลังกำลังสามซึ่งเมื่อทำการแยกตัวประกอบนะครับก็จะได้ว่าเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเรากำลังจะต้องมองรูปนี้นะครับให้อยู่ในรูปของการแยกตัวประกอบแบบผลต่างของกำลังสามนั่นเองเดี๋ยวเรามาเขียนและพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะครับวิธีการของเราก็คือการเขียนในลักษณะนี้ครับ วิธีการนะครับ ปั๊บลิมิตของตัวข้างในนะครับก็จะพบว่า x กำลังสามลบสองยกกำลังสามเราก็จะมองเป็นหน้าลบหลังตัวนี้ก็จะมองเป็น x ลบหลังก็คือเลขสองนั่นเองถูกไหมครับอีกตัวหนึ่งก็คือหน้ากำลังสองครับลบหน้าหลังก็จะกลายเป็น อ่ะโทษทีครับบวกหน้าหลังก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง สองยกกำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับเลขสี่นั่นเองอ่าโอเคนะครับจากนั้นบริเวณตัวเลขด้านล่างนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับบริเวณเลขสี่เราก็จะมองให้เป็นสองยกกำลังสองได้ซึ่งหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองตรงนี้ก็จะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองซึ่งแยกได้แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรครับหน้าลบหลังคูณกับอะไรครับหน้าบวกหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าบริเวณบรรทัดด้านบนกับบรรทัดด้านล่างมี x ลบสองที่เป็นลักษณะเหมือนกัน เราก็จะทำการตบปุ๊บปะเพื่อตัดกันไปเรียบร้อยนะครับจากนั้นวิธีการก็คือการนำเอาตัวเลขสองนั้นไปแทนค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการแทนค่าก็คือใส่ square root ไว้ก่อนนะครับจากนั้นนำเลขสองไปแทนค่าตัวแปร x ที่ยังเหลืออยู่ก็จะพบว่าจะได้เป็นสองยกกำลังสองบวกกับสองคูณ x นั่นก็คือสองแล้วบวกสี่นะครับแล้วก็หารด้วยบริเวณด้านล่างก็คือสองบวกสองนั่นเองทำการรวมกันให้เสร็จสิ้นนะครับจะพบว่าด้านบนนั้นจะมีค่าเท่ากับสิบสองแล้วหารด้วยข้างล่างก็คือเลขสี่ทำการตัดทอนอื้ออะให้เรียบร้อยคำตอบของข้อนี้จึงตอบ square root สามนั่นเองโอเคนะครับก็ขอฝากกดติดตามช่องคณิตสกิดต่อมกันไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวจะนำเอาเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับมาฝากนักเรียนทุกๆคนกันยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับที่มาดูคลิปวิดีโอของคุณครูในวันนี้นั้นประสบความสำเร็จในการเรียนกันทุกๆคนเลยยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังในครั้งนี้ครับต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้นั้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ